ความชื้นพอแล้วเนี่ยความชื้นเยอะแล้ว พี่ตีจะไม่ลดสายยาง จะไม่ลดสายยางแบบหนักนะคะแบบ
ไม่อยากได้สีส้ม
ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะแล้วก็แน่นอนค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะปิด แล้วก็จะมีฝนมาเรื่อยๆ ฝั่งนี้แต่เหมือนก็แดดจะสดใสมาอยู่นะคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เทคนิคในการคุมแสงคุมต้นกล้าของพี่ตีก็คือ เมื่อต้นกล้าที่ ได้รับแสงที่เพียงพอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จะเอามาอยู่ฝั่งที่ฝั่งบ่ายแล้วตอนเนี้ย มันแล้วแต่จังหวะช่วงเวลานะ อธิบายยากเหมือนกันในการคุมแสงอย่างที่บอกว่าใช้แค่แสงกับน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ ทีนี้ทำไม ตอนแรกเนี่ยค่ะ ต้นเล็ก ๆ พวกเนี้ย ต้นกล้าที่แยกมาใหม่ของนักเรียน แล้วก็ที่พี่แอนกับอันดาเขาแยกกันต่อให้เสร็จเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ต้นกล้าพวกนี้อยู่ฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มาดูการคุมแสงนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พี่ตีอยากให้ต้นกล้าต้นเล็กนะคะ ได้รับแสงเช้า ที่เต็มวัน หมายความว่า ถ้าเขาได้รับแสงที่พอดีตอนที่ต้นกล้าเล็ก พระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ดูท่าแล้วพี่ตีเขาจะเปิดสแลน เปิดฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือเราได้ เพียงพอแล้วความแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเอาฝั่งเล็กมาไว้ ที่แดดเช้าถึงบ่ายนะคะ ฝั่งนี้เป็นแดดบ่าย แต่ว่าเป็นแดดที่ร้อนแรงนะคะ ดูก่อนว่า ถ้าบ่ายแดดร้อนแรงก็เอาสแลนตรงนี้ลง แต่ถ้าเป็นไม่มีแดดเป็นฟ้าปิดก็เอาขึ้นอีกก็ลูดอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมาคอยคุมแสงคอยดูนะคะ ละเอียดกับเขาหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุมแสงคุมน้ำได้เนี่ยความชื้นได้ อย่างเงี้ยความชื้นพอแล้วเนี่ยความชื้นเยอะแล้ว พี่ตีจะไม่ลดสายยาง จะไม่ลดสายยางแบบหนักนะคะ แบบที่แบบแห้งโจ้กเพราะช่วงนี้ฝนตกใช่ปะเดี๋ยวนางจะใช้เครื่องพ่น เอาเครื่องพ่นมาพ่นนะคะ ให้มีความชุ่มชื่นขึ้นพอแบบ แต่ปกตินี่นางก็จะใช้เป็นสายยางที่รดในแปลงนั่นแหละ สาดไปสาดมาเลย เพราะว่าพิษมอสแห้งเยอะ แต่นี้ไม่แห้งเลย เพราะว่าฝนตกทั้งคืนเลย ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนก็ตกนะคะ
พี่น้องชิ้น
เออพุงกุ้งใหญ่ๆไม่มีจมูก
แต่กินยา
เออ
บ่อนั้นแบบมีน้ำเยี่ยวน้ำลายคนก็เอาหน้าไปจุ่มโอ้ย ดูดขึ้นมาเลียนอาบตัว
น้ำศพ น้ำศพเด็กอ่ะ ที่น้ำคลอง น้ำศพเด็กดองอ่ะแม่เห็นปะ มีเป็นศพเลยอ่ะอยู่ในถ้วย อะไรเงี้ย
เออก็เลยอยากให้มันตรงใช่ไหมล่ะ ก็เลยทำมันตรงซะเลยดิ
แต่มันเบี้ยวด้วยแหละตรงนั้นอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
แต่งั้นมันก็ได้ ดูเบี้ยวนิดหน่อยมันก็ได้
อีก2 วันปลูกอีก2 แปลง
นี่รัดดีกว่า
ได้ใช่ไหม
เอาเต็มหุบเลยใช่ไหม
ฮะ
เต็มทุกแถวเลยนะ
เขาตำรวจจับ
ไอคนที่ทำชั่วๆนะไอหมอปลาเล่นงานหมด
ทำอันนี้ป่ะน้ำมันหมาดอง
คนก็จะ ใครที่นั่นก็จะเย็นไอหมอปลาเอาละหมอปลาไอ้เงี้ย
มีมานานมากทำไมคนเพิ่งมาเจอกัน มีลัทธินะ
ก็หมอปลาเขาทำกระแสนะ ปลาก็ทำพอดีจังหวะพอดีหมอจ้าก็ทำกระแสออกมาเขาก็เลย
หมอปลาแม่งไป
บุกหมดเลย
หมอปลาไป หมอปลา
หมอปลาคนไปฝ่ายอ่ะ
อุ้ยแต่รายการสัมภเวสี ที่บ้านเนี่ยมีชิงไม่ชอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปลูกอีก2 วันปลูกอีก2 แปลง ถ้าปลูกชุดนี้ถ้าปลูกชุดนี้ปุ๊บชุดนู้นโอ้โหเต็มกันนะ
กดนิดนึง กดข้างแน่นนิดนึง กดลากนะ ไม่
เอามาก็ดูสิ
เออ แปลงเบี้ยว
เออตรงนี้เป็นหินเนี่ยตอกไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
มันตอกไม่ลงก็เลยมันต้องเฉียง
อืม
มาได้ยินเสียงลูกหมาร้องใต้บ้าน
นั่นแหละดาได้หลานเลย ให้น้อง
ไม่อยากได้สีส้มเต็มบ้านเป็นตัวสีส้มน้ำแมว
มันก็เคยออกสีนั้นอะสีชาโคอะกอย่า แต่ว่าคนอื่นเอาไปแล้ว น่ารักมากอะดูด้วย
จริงสิ